สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะครับ Stella เป็นปี 13 นะครับ SW เบอร์10,000 PG นะครับ ตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับเฟืองสวยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกนะครับ knob หมุนลื่นปกติดีนะครับลูกปืนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้ ส่วนจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบเบรก เป็นเบรก คาร์บอนนะครับผ้าเบรกมีขนาดใหญ่มากนะครับมาทีแรกจาระบีเสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปผ้าเบรกให้ดูนะครับ ใส่จาระบี Smooth Dash ของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะครับ เบรกหนักมากนะครับเบอร์นี้นะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool นะครับ สมบูรณ์ดีทั้ง2ลูกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับถอดล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมานะครับลูกปืนไลโรเลอร์มีทั้งหมด2ลูกนะครับ ลูกปืนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับหมุนลื่นปกตินะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดแขนคว้าโรเตอร์นะครับ จุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับเป็นระบบสปริงโชคนะครับ ชุดใต้กาดนะครับมีมาทีแรกเนี่ยมี คราบขี้เกลือนะครับคราบน้ำเค็มนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสะอาดแล้วนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับลูกปืนวันเวย์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มี2ระบบนะครับเป็นระบบ locking ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นระบบหัวนกกระจอก จุดต่อมาระบบเฟืองขับนะครับเฟือง pinion เฟืองไดนะครับเฟือง pinion สวยมากนะครับเฟืองไดก็สมบูรณ์ดีนะครับหมุนเนียนปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปเฟืองให้ดูนะครับตัวนี้ชื่อผลิตภัณฑ์ของ Shimano นะครับสำหรับรอกตระกูล SW โดยตรงนะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์ ครับ ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีทั้ง4ลูกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นจุดต่อมานะครับ ระบบการทำงานของเฟืองต้นหนอนเขาไฟนะครับชุดเฟืองขับเฟืองต้นหนอนนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับลูกปืนประคองเฟืองต้นหนอนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีทั้ง2ลูกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอการทำงานให้ดูนะครับ รอกหมุนเนียนดีนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ